ก็ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อรายการที่นี่หมอชิดเองก็คือมันไม่ได้คิวตายตัวเป๊ะ ก็คือในเรื่องของถ้าเกิดวันไหนที่เราว่างไม่ได้ติดงานคือเราก็ไปค่ะ นี่ก็เพิ่งกลับจาก กลับจากไหนตรังดำเลยเนี่ย
แสดงว่ายังทำอยู่ปกติ
<laughs> ดำอยู่ ยังทำอยู่ค่ะ
หลายคนมองเหมือนนุ่นกำลัง fade fade ไป fade ออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว อย่างตอนแบบตอนถ่ายเส้นตายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคิวไม่ตรงกันไม่ว่างก็คือก็ไม่ได้ไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไปทีก็สนุก
อืม
เจอพี่ดูเจอทีมก็แบบเฮฮาเหมือนได้ไปพักผ่อนนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ
เขามีแซวๆไหมว่าเอ้ยจะมาเล่นละครช่องสามแล้วจะทิ้งงานนางพิธีกรช่องเจ็ดหรือเปล่า
เอาไม่ไม่เพราะว่าพี่ดูเองก็ทราบตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
พี่นุ่นแล้วอย่างนี้มีสัญญาใจกับช่องเจ็ดหรือว่าตอนนี้เซ็นกับช่องสามอยู่ยังไง
ไม่ได้เซ็นกับที่ไหนเลยค่ะ หลังจากที่หมดสัญญากับช่องเจ็ดก็ถือว่าเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
สามารถร่วมงานได้กับเรา
ได้ค่ะ ถ้าใครจ้างก็ร่วมได้หมดเลยค่ะ
แสดงว่าก็คือยังจะคงทำงานพิธีกรต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าอนาคตช่องเจ็ดติดต่อมามีเรื่องอีกเราก็จะแจ้ง
คือก็ทุกอย่างก็ต้องก็ต้องแล้วแต่ในเรื่องของเวลาในเรื่องของจังหวะด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ทำงานซ้อนๆกันหลายเรื่องก็คงไม่ไหว
อ่า
เพราะว่าก็เริ่มเป็นวัยรุ่นตอนปลายแล้ว ก็ต้องแบบมีครอบครัวด้วยค่ะ อย่างเสาร์อาทิตย์ก็ต้องเริ่มเบรก